นี่ครับมา โซนนี้ก็จะ เริ่มเยอะขึ้นนะครับ เริ่มเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยว เราจะไปโซนนี้ใช่ไหมนี่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับนี่ครับ
นี่เนี่ยเราจะไปโซนนี้นะครับ วันนี้ เพราะว่ารอบที่แล้วเราจะมาโซนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ครับมา ดูโซนนี้นะครับ กล้องก็มืดอีกดับไปเองอีกเนาะ
ยังไงที่มันออกดอก
ตรงนี้ออกดอกครับ แต่ว่าลูกมันยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ดอกเต็มเลยมีแต่เรื่อง ก็ออกขึ้นหมดแล้ว
น้องบอกว่ากระรอกกินหมดแล้วนะครับ
ร่วงลงมางอก็กินต่อ
ครับ ก็ถ่ายยากเลยนะครับ นั่งรถถ่ายก็
ถ่ายยาก
พอที่ได้เหมือนกันนะเพื่อนน้อง
เนี่ยก้านแห้งๆอย่างนี้นะมันก็จะ
ๆครับ อันนี้ที่มันตุยนะครับนี่ ต้นนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับนี่ต้นข้างในต้นใหญ่นะครับ จะเข้าไป ลึกกว่าเดิมนะครับ ลึกกว่ารอบที่แล้วนะครับ
จะมีทางไปไหมเนาะ
เรามาดูนะครับเรา เปลี่ยนสายนะครับ ก็จะยากนิดนึงนะครับ
ใส่แมวไว้เนาะ อ๋อได้
ไปได้นะครับแต่ขากลับจะมาได้หรือเปล่า โอ้ย
เฮ้ยแต่มันก็แห้งเยอะนะพี่นัทเดี๋ยวเราดูไหม
เดี๋ยวเราดูนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมลองไปดูข้างหน้าถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวผมจะออกมา